สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่1มีนาคม 2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
เป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะ มาตามน้องนุ่นมื้อนี้วันที่25ค่ะท่านผู้ชม น้องนุ่นว่าฝันแล้วว่าสันฝันได้จักมือน้องนุ่น
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ มาตามน้องนุ่น วันที่25ค่ะช่วง บ่ายเนาะ
ค่ะ
ช่วงบ่ายๆค่ะฝันแนวไหนคะน้องนุ่น
ฝันค่ะ ในความฝันน่ะ มันสิเป็นคือจั่งศูนย์ฝึกเนาะค่ะ เป็นคือจั่งศูนย์ฝึก เป็นคือจั่งค่ายทหาร
ค่ะ
บัดนี้มีครูฝึกหลายคนแรงเพิ่นยืนจุ้มกันนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หนูน่ะก็มีหนูในความฝันน่ะว่าไปซอยผู้กำกับเพิ่นฝึก
ค่ะ
ผู้กำกับนั่นก็เป็นผู้กำกับรด.นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปนำกันกับเพิ่น บัดนี้หนูนั่นขี่มอเตอร์ไซค์ไป เพิ่นน่ะไปฮอดหม้องฝึกแล้ว
ค่ะ
เพิ่นบอกว่ามาพาเด็กน้อยมาฝึกเพิ่นว่าในความฝันนะหนูบอกว่าหนูเป็นผู้ซอยฝึกเด้อหนูว่าจั่งซี้ในความฝัน
ค่ะ
กับปะติล่ะก็ว่าไปซื้อน้ำก่อนในความฝันหนูว่าจั่งซี้ให้หนูไปซื้อน้ำก่อนว่าบัดนี้ ก็ขี่รถไปขี่มอไซค์ไปบอกว่ามานี่สิพาไปซื้อแล้วว่าเรา
ค่ะ
ก็เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เนาะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นั่นเราเป็นคนขับหนูเป็นคนซ้อนท้าย
ค่ะ
หนูก็ขี่ไปนำเพิ่นก็พาขี่มันสิเป็นทางน้อยๆขี่อ้อมลงไป จากค่ายนะคะขี่อ้อมลงไปบัดนี้ จักขี่ไปไสแล้วเข้าป่าเข้าดงไปมันสิเป็นแบบป่าทั้งสองข้างเป็นภูเป็นเขาจั่งซี้นะคะเป็นเส้นทางน้อยๆขี่พาลัดป่าลัดดงไปบัดนี้หนูว่าอ้าวหนูว่าจั่งซี้
อืม
เอ้าคือสิไปได้ล่ะครูหนูว่าจั่งซี้นะทางมันตันเดะหนูว่า
ค่ะ
ในความฝันเหมือนแบบว่าเขาเจ้า เฮ็ดทางเนาะมีรถมีหยังหลายคันเกตออกเกตป่าเกตหยังออกนะคะมันสิเป็นคล้ายๆว่าป่ายูคาลิปตัสบ่ถ้าหนูจำบ่ผิดในความฝันนะ
ค่ะ อืม
บัดนี้เขาเกตออกจนแปลนเลยสองขอกข้างทางมันสิเป็นทางน้อยๆไปบัดทีนี้หนูบอกว่า คือสิไปได้ล่ะครูทางมันตันเดะนี่เขาเจ้าเฮ็ดทางเขาเจ้าเกตหยังออกไปได้แล้วเนาะเพิ่นว่าบัดนี้แนมไปทางเก่ามันไกลโพดมันอ้อมหน้าอ้อมหลังนะคะอ้อมป่าอ้อมเขานะ
อืม
ก็เลยว่าขี่ตรงไปโลด บัดนี้ก็ค่อยค่อยเบียดเบียดเบียดไปนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็รู้เมื่อ
ฝันซ้ำนี่
ค่ะ
บาดนี้สิขอถามน้องนุ่นเนาะ ในความฝันนี่น้องนุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองคนกับคุณครูแม่นบ่
ค่ะกับครูเพิ่นเป็นผู้กำกับรด.
อืมค่ะ
ก็พากันใส่เต็มยศเลยเพิ่นก็ใส่ชุดผู้กำกับหนูก็ใส่ชุด ผู้ซอยเนาะชุดรด.เป็นผู้ซอยฝึกเด้อว่าจั่งซี้ในความฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เลาก็บ่ว่าหยังก็พากันไปติบัดนี้
ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ที่พากันขี่ไปนำกันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของไผ
ของหนู
ของน้องนุ่นเนาะ
แม่น
เลขทะเบียนตัวใดจำได้บ่
เลขทะเบียน680
680 เป็นรถอยู่เฮือนนี่แม่นบ่คะ
ค่ะ เป็นรถอยู่เรือนค่ะ รถมอไซค์
ค่ะเลขทะเบียน680เนาะค่ะ บาดนี้ขอถามเพิ่มอีกเนาะว่า อายุของ ครูฝึกที่ไปกับน้องนุ่นนี่ ที่สอนมอเตอร์ไซค์ไปนำกันที่น้องนุ่นฝันเกี่ยวฝันเห็นเพิ่นนี่เพิ่นอายุจักปี
36ย่าง37
36อย่าง 37 36เต็มแล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ปีที่37แต่บ่ทันเต็มเดือนเกิด
ค่ะ
อ๋อบ่ทันฮอดเดือนเกิดเนาะค่ะ36อย่าง37บัดนี้อายุของน้องนุ่นล่ะ
20 24ย่าง24ค่ะ
23อย่าง 24 23เต็มแล้วเนาะ
แม่น 23 เต็มแล้วย่าง 24
24นี่กำลังเข้ามาแม่นบ่คะ
ค่ะ
เป็นอายุของน้องนุ่นเนาะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามเนาะค่ะเทื่อเพิ่นอยากได้อายุเนาะค่ะ ลาทาให้ตีจากฝันนี่น้องนุ่นสิตีให้ตัวใด
ถ้าตีจากฝันหนูตีเป็น4546
4546
แม่นค่ะ
เพราะว่าน้องนุ่น
นามผู้หญิงนาม4ผู้ชายนาม5นาม6
ก็เลยตีให้เป็น4546
ค่ะ
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมีแค่2คนเท่านั้นแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวขี่ซ้อนก็ขี่ซ้อนท้ายเพิ่นไปนะ ครูเลาก็เป็นคนขับ เป็นคนขับแล้วบัดนี้เลาก็พาขี่ขึ้นภูขึ้นเขา มันเป็นเส้นทางน้อยน้อยเส้นทางน้อยน้อยพอรถมอไซค์ไปล้มนะคะ
ค่ะ
มีคันเดียวพร้อม
ค่ะ ไปน้ำปลาน้ำดงไป
ค่ะ
ลัดอ้อมป่าแม่นบ่คะในความฝัน
ลัดอ้อมป่าอ้อมดง
ค่ะ
ว่าสิไปซื้อน้ำกินก่อน เพิ่นบอกว่าป่ะสิพาไปขับมอเตอร์ไซค์ไปหั้นไปสอดป่าสอดดงทางใดหนูบ่รู้ในความฝันตัวนี้
ค่ะ ฝันเกี่ยวคุณครูเพิ่นเนาะค่ะคุณครู สอนรอดอเนาะค่ะคุณครูเป็นครูฝึก อ่ะกันนี่ละเอาอายุน้องนุ่นอายุคุณครูเนาะค่ะแล้วก็เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็มาตีอยู่แปลกแปลกอยู่เนาะค่ะนี่เนาะนี่เนาะ โอ้ยจะแม่นดื้อเด้ ค่ะหยอกกันอยู่เฮียงกันน้องซองอยู่ค่ะสีมานบ่หือ สีมานบ่นี่หือ แนวทางน้องนุ่นเนาะค่ะเพิ่นให้มากก็คือ4546เนาะ ที่เพิ่นตีให้เนาะค่ะ4546แล้วก็อายุน้องนุ่นแล้วก็อายุของครูฝึกเนาะค่ะ
4546
ที่สำคัญก็คือเลขทะเบียนรถเนาะน้องนุ่นเนาะเลขทะเบียนรถที่เพิ่นได้ขับไปเนาะค่ะก็คือ
ค่ะ 680
680เนาะค่ะ680ค่ะท่านผู้ชม680เนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถที่น้องนุ่นฝันว่าได้ขับได้ขี่เนาะค่ะไปกับครูฝึกเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดกับหมุนนำแน่เนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ ในงวดนี้น้องนุ่นนี่กำลังฝันค่ะท่านผู้ชม มาตามดูเนาะค่ะ ตามน้องนุ่นนี่ดูเนาะค่ะ ถามดูเนาะค่ะ ว่าฝันละบ่เนาะค่ะ น้องนุ่นบ่ทันฝันเนาะค่ะเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยต้องมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเหลืออีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะ เลขก็ออกแล้วเนาะค่ะก็รอเบิ่งค่ะว่า โค้งสุดท้ายอีหลีนี่น้องนุ่นสิฝันบ่เนาะค่ะถ้าฝันสิมาตามให้อีกเนาะค่ะ แต่ถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายนำเนาะน้องนุ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันที่25แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะ
ค่ะ
ในงวดวันที่1มีนาคม 2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะของน้องนุ่นในงวดนี้ค่ะน้องนุ่นนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นสิไปเข้าค่ายเป็นค่ายรด.เพิ่นว่าแต่เพิ่นไปในฐานะ ผู้ซอยครูฝึกเพิ่นว่าค่ะใส่สูทไปเต็มยศเลยเพิ่นว่าแต่ว่า ขับมอเตอร์ไซค์ไปเพิ่นว่าค่ะ พอขับมอเตอร์ไซค์ไปฮอดเนาะค่ะ ไปเห็นครูฝึกบักหลายคนยืนคุยกันเอาหัวจุ่มกันอยู่เพิ่นว่า หลังจากนั้น หันมาก็มาเห็นครูฝึกเพิ่นว่าครูฝึกนี่มาฮอดก่อนแล้วเนาะค่ะครูฝึกของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกครูฝึกว่าหนูสิไปซื้อน้ำก่อนเด้อเพิ่นว่าค่ะครูฝึกเลยบอกว่า เดี๋ยวสิพาไปเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นครูฝึกก็กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ พาน้องนุ่นขับไปน้องนุ่นเป็นคนซ้อนเพิ่นว่าไปนำทางเส้นน้อยๆเพิ่นว่า เห็นเขาเฮ็ดทางตัดไม้อยู่ข้างหนทางเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็ว่าเจ้าของมาไกลแล้วอยากโง่กลับเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเส้นทางมันไกลแฮงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยพากันเดินหน้าต่อเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าน้องนุ่นให้แนวทางมากค่ะท่านผู้ชม 680 เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ 4546 เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่า 23 อย่าง 24 นี่เป็นอายุของน้องนุ่นเองเนาะค่ะ 44 นี่เป็นพ.ศ.เกิดของน้องนุ่นค่ะ แล้วก็36 อย่าง 37 นี่เป็น อายุของครูฝึกเนาะค่ะ แล้วก็31 นี่เป็นพ.ศ.เกิดของครูฝึกเป็นแนวทางของงวดวันที่1มีนาคม 2568 นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับน้องนนท์สุขูสุขคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ